เราได้ทราบดีนะครับว่า คนแต่ละคนนั้น มี หน้าที่ที่จะต้อง ควบคุมตัวเองในการกระทำต่างๆของตัวเรา ให้ออกมา ใน รูปที่เราเรียกว่าทำความดี ที่เราเรียกกันว่าอามัน อามันก็คือการกระทำของตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นด้านกาย วาจาหรือแม้แต่ในจิตใจ เมื่ออามันที่เป็นความดีนั้นเราเรียกกันว่าอามันซอและ หรืองานที่ดี งานที่ดีนั้นถือว่าเป็น หน้าที่ที่ทุกคนจะต้องดูแลตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นทำแต่ความดี ตามที่ศาสนาได้กำหนดนะครับ ทีนี้นอกจากเราจะได้ ดูแลควบคุมตัวเราเองเป็นพื้นฐานแล้วว่า เราต้องรู้ตัวว่าในขณะที่เรามีอามันออกมาไม่ว่าจะในใจที่นึกคิด นะ วาจาที่พูดออกมาแล้วก็การกระทำของร่างกายเนี่ย ควบคุมให้เป็นงานที่ดีที่ถูกต้อง นะ นอกจากตัวเองแล้วเนี่ยระดับต่อมา ที่เราได้ชี้นำเอาไว้ในอัลกุรอานก็คือ นะการดูผู้อื่นด้วย ที่อยู่ร่วมสังคมกับเรารอบตัวเราว่า คนเหล่านั้น อามันของเขาเป็นอย่างไร นั่นก็คือใจเขาคิดอะไร วาจาพูดอะไรร่างกายเขาทำอะไรบ้างเราก็จะต้อง ดูคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยทีนี้เมื่อเราดูแล้วเนี่ยถ้าเรามีหลักเกณฑ์ของการตัดสินว่าอะไรคือความดีอะไรคือความชั่วอะไรคือความผิดและความถูกต้องเนี่ยถ้าเรามีเกณฑ์ของศาสนามาตัดสินแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ทันทีว่าคนรอบตัวเราที่ทำ หรือว่าพูดสิ่งต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกหรือไม่นะครับ เมื่อได้ไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยเราก็จึงได้บอกในอัลกุรอานต่อมานะครับว่าวะตะอาวะนูอะลัลบิรริวัตตักวาวะลาตะอาวะนูอะลัลอิสมิวัลอุดวาน สิ่งที่เราได้ชี้เป็นแนวทางต่อมาก็คือเมื่อตัวเราเองดูแลตัวเราเองแล้ว คนที่อยู่ร่วมกับเราในสังคมเขาทำอะไร เขากำลังทำอะไรเรามองดูเราก็ตัดสินเรารู้ได้ด้วยคำสอนศาสนาว่าอย่างนี้ ดีอย่างนี้ผิดนะ เมื่อได้ตัดสินตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็บอกว่าถ้าพบว่าเป็นที่สิ่งที่เรียกว่าความดีงามความถูกต้องหรือทำอยู่บนพื้นฐานของการตักวาแล้ว เราจึงสั่งว่าตาอาวนูเข้าร่วมกับเขา ช่วยเหลือเขาสนับสนุนเขา จะรู้ได้ไงรู้จากการที่มีศาสนาเป็นแนวทาง แล้วก็มาบอกว่านี่คือคำพูดที่ดีนี่คือการกระทำที่ดีนี่คือการคิดอ่านในใจในทางที่ดี ถ้าเราได้พบเห็นบุคคลที่เป็น อยู่ในสังคมกับเราเนี่ยทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นความดี สิ่งที่เราใช้เราก็คือวาตาอาวนุร่วมกับเขาสนับสนุนเขาช่วยเหลือเขา และเช่นเดียวกันถ้าพบว่า อามันของคนที่อยู่ในสังคมเดียวกับเรา นะกลายเป็นงานที่ไม่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ไม่ดีงาม อัลเลาะห์สั่งอะไรนะว่าลาตะอาวนุ อย่าไปยุ่งเกี่ยว อย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปผสมโรงกับเขาอย่าไปสนับสนุนเอื้อเฟื้อหรือว่าเข้าร่วมทั้งสิ้นนะโดยใช้อะไรเป็นเกณฑ์ใช้ความถูกต้องของศาสนาที่สอนนี่แหละเป็นเกณฑ์นะครับ ดังนั้นเราก็จึงได้จากข้อคิดจากที่เราได้บอกตรงนี้นะว่าถ้าเรื่องดีแล้วก็เอาเถอะนะ เข้าไปร่วมเข้าไปสนับสนุนและถ้าเรื่องไม่ดีก็อย่าไปยุ่ง นะอย่าไปยุ่ง จากนั้นท่านนบีก็ให้แนวทางคำสอนต่อมาว่า ถ้าพบว่าเป็นเรื่องไม่ดีแล้วก็อย่าไปยุ่งในที่นี้คืออย่าไปร่วมทำด้วย นะเรื่องที่มันไม่ถูก ทั้งหลายเนี่ย แล้วก็มาถึงระดับต่อมาก็คือว่าสามารถที่จะยับยั้งสามารถที่จะเตือนหรือจะหยุดทำได้แค่ไหน อย่างที่นบีได้บอกมันรออามิงกุมุงกะรอน ฟัลยูกอยิรฮูบิยะดีฮิ เรื่องที่มันผิดตามหลักของศาสนานะไม่ว่าจะผิดเรื่องอากีดะห์ นะหรือจะมาผิดเรื่องอิบาดะห์เรื่องบิดอะห์อะไรต่างๆนะหรือผิดเรื่องฮาลาลฮารอมแบบอย่างนี้มันไม่ถูกนี่มันฮารอมหรืออะไรก็ตาม สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อเราได้รู้เห็นแล้วว่ามันเป็นมงกัรเป็นสิ่งไม่ถูกต้องตามแนวทางของศาสนา ก็จะขึ้นย้อนกลับมาหาตัวเราว่าแล้วเราเนี่ย จะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนเพราะเชื่อว่าแต่ละคนนั้นความเป็นจริงคือทำอะไรได้ไม่เท่ากันอยู่ในบทบาทอยู่ในฐานะที่ทำอะไรได้ไม่เหมือนกันฉะนั้นท่านนบีจึงบอกว่า ถ้าสามารถ เปลี่ยนแปลง มีอำนาจโดยมือของเขาสามารถทำได้ก็ต้องทำ เช่นในครอบครัว ลูกหลานที่เราสามารถที่จะ จัดการได้ก็ต้องทำแต่อินลัมยัสตะเตียแต่ถ้ามันเกินกว่านั้นอยู่ในฐานะบทบาทที่ทำไม่ได้ฟาบิลิซานีก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นด้วยการคำพูดนะบอกกล่าวคนที่ทำได้บอกกล่าวคนที่จัดการได้หรือตักเตือนหรืออะไรก็ตามนะก็ต้องทำไปเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ฟาอินลัมยัสตะเตียฟาบิกอลบิฮีแต่ถ้าท้ายที่สุด ก็ยังทำไม่ได้อีกท่านนบีก็บอกว่างั้นก็แค่ด้วยใจแล้วกันด้วยใจที่ยังไงครับใจที่ไม่เห็นด้วยไม่เอออไม่ยอมรับ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ นั่นก็เป็นระดับที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ ดังนั้นเมื่อเราอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ย เราจึงได้เห็นความเป็นจริงว่า คนแต่ละคนอาจจะจัดการหรือทำอะไรต่ออะไรเนี่ยได้ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบหรือขึ้นอยู่กับกำลังความสามารถของเขา ซึ่งจะไม่ใช่ข้อที่เราจะมาตำหนิว่าคนนั้นทำนั่นไม่ได้คนนี้ทำนี่ไม่ได้แต่ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ เราย้อนกลับมาดูอายะห์อัลกุรอานที่เราได้บอกไว้ เมื่อสักครู่นี้ว่าวะตะอาวะนูอะลัลบิรริวัตตักวาถ้าเป็นเรื่องดีเรื่องถูกก็ให้สนับสนุนช่วยเหลือกัน วะลาตะอาวะนูอะลัลอิสมิวัลอุดวานถ้าเรื่องที่มันเป็นเรื่องผิด หรือเรื่องทำให้ก่อให้เกิดการ บาดหมางเป็นศัตรูกันเนี่ย ก็อย่าเข้าร่วมอย่าไปสนับสนุน ก็จึงมีคำอยู่สองคำในอายานี้คือคำว่าอัลบิรุ ที่อัลลอฮ์ส่งเสริมว่าให้ร่วมกับคำว่าอัลอิสมุที่บอกว่าอย่าไปร่วม สองคำนี้เราได้รับความหมายเพิ่มเติมในหะดีษบทหนึ่งที่ท่าน นาวาสเป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเนี่ยได้มาถามท่านนบี และถามถึงความหมายคำสองคำนี้แหละนะว่าสองคำเนี่ยมันยังไงนะที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลบิรุแล้วก็ให้ร่วม กับอัลอิสมุอย่าไปร่วม นะครับ ท่านนาวาสก็มาถามท่านนบีโดยรายงานในหะดีษบอกว่าซะอันตุรอซูลุลลอฮิ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนิลบิรริวัลอิสมิ นาวาสมาถามท่านนบีถึงคำสองคำนี้ คำว่าบิรุที่ว่าความดีเนี่ยมันยังไง นะและอิสมุที่ว่าเรื่องไม่ดีเรื่องผิดเรื่องชั่วเนี่ยมันยังไง ท่านนบีก็สอนให้นะโดยให้คำตอบบอกว่าอัลบิรุฮุสนุลคุลุกนะ สิ่งที่ว่าดีก็คือการมีอัคลากหรือมีมารยาทที่ดี คำว่าอัคลากหรือมารยาทเนี่ยเราคงคุ้นเคย นะ แม้แต่นะสอนเด็ก เนี่ยเราก็จะมีวิชานี้วิชาอัคลากสอนผู้ใหญ่ก็มีวิชาอัคลาก เวลาเรามาแปลถามว่าวิชาอัคลากคือวิชาอะไรไปดูหนังสือเล่มไหนก็จะเขียนไว้แปลว่าจริยธรรม ก็คือเรื่องดีๆที่จะเอามาใช้ในการดำเนินชีวิต นะ ไปดูเนื้อหาว่าในอัคลากหรือในจริยธรรมที่สอนกันเนี่ยที่ว่าเรื่องดีๆให้เอาไปทำเนี่ย เนื้อหามันจะมีอะไรนะก็จะมีเรื่องกินอยู่เรื่องจะกินจะดื่มจะนอนจะอะไรเป็นมารยาทว่ามุสลิมให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำแล้วศาสนาถือว่าอย่างเนี้ยดี แล้วก็ให้ทำเป็นประจำจนกระทั่งเป็นนิสัยเป็นความเคยชินนะจะกินกินอย่างไรนะกินมือขวากล่าวบิสมิลลาห์กล่าวนามอัลลอฮ์อย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วก็ดีเลยแล้วก็หลังจากนั้นไม่ทำอีกไม่ใช่ให้ทำให้เป็นประจำไปจะกินจะดื่มนะจะแต่งตัวจะพูดจะอะไรมันจะเข้าไปครอบคลุมในการดำเนินชีวิตทั้งหมด นะแล้วถ้าเราได้ภาพรวมทำตัวไม่ว่าจะกินจะอยู่จะสวมใส่จะทำอะไรเนี่ยออกมาเป็นอัคระเป็นด้านมารยาทที่ดีแล้วมันก็จะรวมออกมาเป็นภาพของคนคนนั้นว่าสอบไปในทางที่ดี อย่างนี้หลายท่านนบีบอกว่าอัลเบโรเป็นอัลฮุสนุลโคลุก คือทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ในด้านต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะกินจะอยู่จะพูดจะจาอะไรหรือจะทำอะไรก็ตามเนี่ยให้มันออกมาให้ดี นะพูดก็พูดให้ดีทำก็ทำให้ดี นะจะกินจะนอนอะไรต่างๆให้มันดี นี่อย่างนี้คือความดีนะครับคือความดี และส่วนคำว่าอัลอิสมุคือสิ่งไม่ดีหรือสิ่งที่มีบาปเนี่ย ท่านนบีก็บอกต่อให้นะบอกอัลอิสมุ มาฮากะฟีซัดริกะวะกะริฮตะอายะตอลิอะลัยฮินนาสนะส่วนสิ่งที่มันเป็นความนะสิ่งที่ทำให้มีบาปหรือว่าไม่ดีที่ว่าอย่าไปร่วมเนี่ยก็คือสิ่งที่คนคนหนึ่งถ้าเขาทำแล้วในจิตใจของเขาจะเริ่ม กังวลไม่สบายใจ ทุกข์ร้อนอยู่ในจิตใจขึ้นมาแล้ว ว่ากะริฮตะอายะตอลิอะลัยฮินนาสแล้วก็สิ่งนั้นน่ะไม่อยากให้คนรู้ เราก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะว่าเวลาคนทำอะไรที่ไม่ดีหรือเป็นความผิดเนี่ย นะบนพื้นฐานก็คือไม่ต้องการให้คนรู้ นี่เป็นเรื่องปกติที่เราสามารถที่จะเห็นได้เลยว่าแม้แต่ตัวเราเอง ถ้าเราได้ไปทำอะไรที่มันไม่ดีไม่ถูกขึ้นมาเนี่ย แน่นอนว่าสิ่งนั้นอยากให้คนรู้ จะปกปิดความผิดจะต้องแอบทำทำแล้วก็ปกปิดกลบเกลื่อนทำลายหลักฐาน นั่นคือเรื่องไม่ดีแล้วจะปกปิดจะอะไรไม่ให้คนรู้ไงก็ตามเนี่ย มันยังมีอีกประการก็คือว่าในจิตใจเนี่ย จะต้อง ไม่สบายใจ เป็นกังวลกลัวคนจะรู้กลัวผลอย่างนั้นกลัวอย่างนี้คือทำแล้วเนี่ย อาจจะเกิดความ ไม่สบายอกสบายใจขึ้นมาดังนั้นท่านนบีจึงสอนรวมๆนะท่านนบีไม่ต้องมาบอกว่าดีคือทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะถ้าให้พูดคงเยอะแยะไปหมดเพราะเรื่องความดีนั้นมากมาย แล้วก็เรื่องความชั่วความไม่ดีเนี่ยจะมาบอกว่าทำอย่างนั้นอย่างนั้นก็คงจะมากมายอีก พูดกันไปก็คงจะเยอะท่านนบีจึงให้เป็นหลักรวมๆบอกว่าถ้าเรื่องดีก็คือ ในภาพของความเป็นอยู่เรื่องมารยาทเรื่องการประพฤติการทำตัวเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยจะพูดจะจาจะกินจะอยู่อะไรให้มันออกมาดี นะและก็เรื่องที่ไม่ดีก็เอาง่ายๆว่าทำไปแล้วเนี่ยมันไม่สบายใจ แล้วก็ไม่อยากให้คนรู้สองอย่างเนี่ยแสดงว่าอะไร ไม่ต้องการให้คนรู้แสดงว่ามันไม่ดี ทำแล้วต้องปกปิดทำแล้วต้องแอบนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหลักง่ายๆที่เราพอจะได้เอาคำสอนท่านนบีเนี่ยมาใช้เป็นเกณฑ์นะเกณฑ์ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเรานึกที่ว่าถ้าเราทำอันนี้ขึ้นไปเนี่ย แล้วมันดีไหม แล้วทำอันนี้ไปแล้วเนี่ยนะ ไม่ต้องการให้คนรู้ใช่ไหมอับอายใช่ไหม นะแสดงว่ามันไม่ใช่สิ่งดีไม่ต้องคอยรอตัวบทอะเรื่องเนี้ยมันมีตัวบทมาห้ามไหมกุรอานบอกไหมถ้าไม่บอกฉันก็จะทำต่อไปนะอันนี้คือวัดกันด้วยเบื้องต้นด้วยความรู้สึกของความเป็นมนุษย์นี่แหละ นะก็พอที่จะได้เป็นแนวทางดังนั้นเรื่องของการกระทำเนี่ยนะที่ว่าทำแล้วให้มันดีนะในอีกหะดีษหนึ่งท่านนบีก็สอนนะโดยบอกว่าอัลมุสลิมุมันซะลิมันมุสลิมูนะมินลิซานิฮิวะยะดิฮิ ท่านนบีว่าคนมุสลิมที่แท้จริง นะมุสลิมที่อย่างที่อัลลอฮ์กำหนดนะว่าเป็นมุสลิมเนี่ย ก็คือคนอื่นๆจะปลอดภัยจากคำพูดและการกระทำของเขา นะปลอดภัยคือไม่เดือดร้อนนะจากคำพูดเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะพูดเราต้องนึกแล้วไอ้สิ่งที่เราพูดใครเดือดร้อนบ้าง และถ้าเราจะทำอะไรลงไปไอ้สิ่งที่เราจะทำเนี่ยใครเดือดร้อนบ้าง อันนี้เป็นแนวทางที่ท่านนบีได้ใช้เป็นเกณฑ์ว่าถ้าระหว่างมุสลิมเนี่ยเขาจะมองกันอย่างนี้ มองว่าคำพูดกับการกระทำของเราเนี่ยทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่า นะไม่ใช่มือเราหยิบของ วันต่อมามีคนบ่นว่าของหาย นะเพราะมือเราไปหยิบนะไม่ใช่วันนี้เราพูดมีคนระคายหูเพราะเป็นคำด่านะวันนี้เราพูดปรากฏว่าคนอื่นเดือดร้อนเพราะเป็นคำใส่ร้ายป้ายสี นี่อย่างนี้คือมีผู้เดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็คือตัวเราอย่าทำและระดับสองต่อมาก็คืออย่าร่วมมือสนับสนุนกับคนที่เป็นอย่างนี้นะทำสิ่งที่ไม่ถูกนะครับดังนั้นเรื่องคำพูดนะท่านนบีจึงบอกว่ามันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลเยามิลอาคิร คนที่ยังศรัทธาเชื่อ ต่ออัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า และศรัทธาเชื่อเรื่องวัลอาคิเราะห์คือวันที่จะต้องได้รับการตอบแทนการสอบสวน ฟัลยะกุลคอยรอนเอาลียัสมุตนบีบอกว่าพูดให้ดี นะถ้าพูดดีไม่ได้ไม่ต้องพูด จะดีสักกว่า นะทีนี้คำว่าพูดดีคือพูดอ่อนหวาน จะจ๋าอย่างนั้นหรือนะก็ไม่ใช่ผลของคำพูดที่พูดออกไปแล้วนี่แหละนะบางคนอาจจะเป็นคนเสียงห้าวพูดจาโหกห้าแต่ผลของคำพูดเนี่ยดี นะ บางทีเราจะเห็นพ่อแม่ดุ ลูกนะครูดุนักเรียนเนี่ยอาจจะฟังดูแหม โหกหักไปนิดนึง ใช้คำพูด รุนแรงไปหน่อยแต่ว่าผลของมันออกมาดี นะครับแต่ไอ้คนบางคนเช่นพวก18มงกุฎพวกต้มตุ๋นหลอกลวงพวกนินทาว่าร้ายเนี่ยบางทีคำพูดนะอ่อนใช่ นะมีจ๊ะจ๋ามีคัดขา แต่ว่าผลของคำพูดนะออกมาแล้วสร้างความเสียหาย ให้กับสังคมให้กับคนอื่นนะอย่างนี้ถือว่าไม่ถูกต้องไม่ดี ดังนั้นท่านนบีบอกว่าถ้าศรัทธาต่ออัลเลาะห์อยู่นะ ว่าเราเป็นพระเจ้าถ้าศรัทธาในเรื่องที่เราจะตอบแทน ของวันอาคิเราะห์แล้ว ถ้าพูดก็พูดให้มันดีพูดให้มันเกิดประโยชน์ถ้าไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ต้องพูดจะดีสักกว่านะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราจะเห็นได้ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ บอกเตือนเรานะในแง่ของการกระทำที่เป็นอามันของส่วนตัวว่ามีหน้าที่ต้องทำให้ดีแล้วก็อยู่ร่วมกันในสังคมสอดส่องดูคนอื่นนะแล้วก็ถ้าพบว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็ต้องหยิบยื่น ยื่นมือหรือว่าสนับสนุนช่วยเหลือกันในสิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายแล้วก็เห็นว่าทำอย่างนี้แล้วมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ดีงามตามหลักการศาสนาเราก็จะต้องเข้าร่วมนะครับทีนี้ประเด็นสุดท้ายก็คือณวันนี้เวลาเราเห็นผู้คนที่เขาทำอะไรกันเนี่ย เราก็จะพบว่าบางทีเราก็ตัดสินใจว่าอันนี้เราเข้าไปสนับสนุนไปร่วม แล้วบางทีเราก็เห็นบางอย่างเราก็บอกวันนี้เราไม่ร่วมไม่สนับสนุนนะครับ คนที่ เลือกกับตัวเองอย่างนี้ เราคงต้องตั้งคำถามว่าเราใช้อะไรเป็นเกณฑ์นะเพราะบางทีเราจะเห็นอย่างนี้ว่างานเนี่ยดีแต่พอคนคนนี้ทำเราบอกว่าคนนี้ทำเราไม่ร่วม นะและก็บางอย่างสิ่งที่เป็นงานนั้นน่ะไม่ดีหรอกนะแต่เพราะเป็นคนคนนี้ทำเราเอาด้วย ก็แสดงว่าเราใช้ตัวคนน่ะมาเป็นเกณฑ์นะไม่ได้ใช้ตัวงานว่างานน่ะเป็นงานที่ดีหรือเปล่า นะถ้าเป็นงานที่ดีถูกตามหลักการของศาสนาเนี่ยจะเป็นใครทำเราก็ต้องตะอาวนูก็คือสนับสนุนไป นะแต่ถ้าหากว่าเป็นงานที่มันไม่ดี นะบางทีเป็นญาติพี่น้องเราแต่เราก็เห็นแก่ญาติพี่น้องเห็นแก่เพื่อนฝูงพวกพ้องต้องช่วยมันหน่อยทั้งนั้นที่เป็นงานไม่ดีหรอกนะซึ่งตรงนี้ เราจะเห็นว่าในอายะเนี่ยเราบอกว่าให้ดูที่งานไม่ใช่ดูที่ตัวคนทำถ้างานที่ทำเป็นงานที่มีเป้าหมายที่ดีไปในทางที่ถูกต้องนะตัวคนทำจะเป็นใครไม่มีปัญหาเพราะเราร่วมในงานที่มันดีมันถูกต้องนะแต่ถ้าหากว่างานนั้นเป็นงานที่ต่อไปในทางที่ไม่ถูกต้องไม่ดีไม่ได้สร้างความถูกต้องขึ้นมาในเรื่องของศาสนา นะให้คนทำเป็นญาติพี่น้องใกล้ชิดยังไงก็ตามอันนี้เราก็ต้องไม่ร่วมเพราะนั้นเราต้องตั้งจุด ตั้งมาตรฐานใหม่ว่าการที่เราจะตัดสินใจว่าเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมนั้นขอให้ดูที่งาน ไม่ใช่ดูที่ตัวคนที่ทำนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่จะได้ฝากมาเป็นข้อคิดสำหรับท่านพี่น้องในวันสัปดาห์นี้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม